HalfThai Irish.
HalfThai Irish.
HalfThai Irish.
Yeah.
สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะอุตส่าห์ตื่นแต่เช้ากะว่าจะมาทำความสะอาดตะไคร่น้ำรอบบ้านเพื่อที่ว่าจะได้ทาสีวันพรุ่งนี้ค่ะ
ไปเดี๋ยววันนี้ไปทำความสะอาดกัน
Yeah.
ชูชูชู
Okay, go, go, go.
ครับได้เลยลูก สวัสดีค่ะ มาพบกับ HalfThai Irish กันอีกแล้วนะคะ วันนี้กะว่าจะทำความสะอาดบ้านอีกวันหนึ่งแต่ว่าพ่อเขาไม่ต้องการที่จะให้เราทำดังนั้นเราจึงพาเด็กๆไปเล่นที่สนามเด็กเล่นกันเลยค่ะ
Playground กันเถอะปะ
ไปกันเลย
I get the cab now, Mommy.
โอเค เอาไปเก็บนะ เก็บที่ไหนครับลูก
Huh.
Good bad. We call the garage, it's not house. Garage.
Is that the first house? No, yes. Is that the first house?
โอเค
เก็บแบบนี้เหรอลูก
ต้องฟังเสียงรถมาก่อนลูก ถ้าถ้ามีรถมาเราก็ออกไม่ได้ โอเค ไปกันเลย <laughs>
ซื้อกังหันลมให้เด็กๆเล่นค่ะ ได้มาสองอัน แต่ว่าน้องโอแลนทำพังทั้งสองอันนะคะ บังเอิญว่า daddy เขาซ่อมให้ แล้วทีนี้น้องโอแลนก็ทำพังอีก แต่พี่อเล็กไม่พังค่ะ ก็เลยได้พี่อเล็กคนเดียวที่ได้ถือนะคะ มาถึงสนามเด็กเล่นแล้วค่ะ
อ้าว <laughs> พี่เล็กได้อะไรลูก
Blackberries and raspberries.
ได้ราสเบอร์รี่
And blackberries.
and blackberry จริงๆเราไม่ใช่ค่ะ มันคือแบล็คเบอร์รี่ <laughs> แต่นี้มันยังสดอยู่ มันยังเล็กอยู่ มันก็เลยเป็นสีแดง เดินดีๆก็ไม่เดินนะลูก สไลด์ยังไงอะเนาะ
Like what?
<laughs> เอ้ย
Look at what? Wow, really, really?
เอา เอา ถูลงไป เครื่องซักผ้าก็ไม่มีหรอก <laughs> เครื่องซักผ้าพังยังไม่มาเลย เครื่องซักผ้าใหม่ยังไม่มาเลยผ้ากองเต็ม ไปดูเบอร์รี่ไหม มา ลงมาดูเบอร์รี่กัน ดูสิ โอ้ว้าว ดูสิ อืมเบอร์รี่เริ่มออกแล้วเต็มเลย
No.
อุ้ยไหนโอแลนได้สีอะไร อืมยิบแล้วก็ไปเหยียบ
Black. I want the red one. It's so cute. Mm. Let
<laughs> เก็บได้แล้วก็เอาไปเหยียบ <laughs> พูดนะ <laughs> โอ้ย ปล่อยไว้ให้นกมันกินซะลูก อู้ยเป็นพุ่มเต็มเลยดูสินี่
I want to take the black one.
เก็บกินก็ไม่ได้มันมีหนอน
Black one.
มันมีหนอนนะคะต้องระวังระวัง อู้เต็มเลยพี่อเล็กดูสินี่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 ขยับมานี่เต็มเลยนี่อู้เป็นพุ่มเต็มเลยลูก ว้าว ดูสินี่อู้เป็นพุ่มเต็มเลยอืม เรียนรู้กับธรรมชาตินี่แหละคือสิ่งที่ดีที่สุดรู้ไหม เพราะเราเป็นมนุษย์เกิดมาในธรรมชาติเราเรียนรู้กับธรรมชาติมันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
Mommy, I have the black one.
อืม โอ้ก็หยิบเอาข้างล่างก็ได้ไม่จำเป็นต้องชี้ข้างบนหรอกลูกเยอะแยะเต็มไปหมด ใครอยากกินไอติมตามมาแล้ว
Now I
แซ่บปะ
แซ่บ
<laughs> แซ่บหลายติ เหมือนผู้นั้นก็เต้นยงแงกแงก
ขี้มูกขี้มูก
ขี้โม่เอากระดาษทิชชู่ไปเช็ด ขอบคุณครับ ขอกินแน่ ขอบคุณครับ แซ่บบ่อเล็กซ์
แซ่บ
กินเนี่ย <laughs> อืมแซ่บอีหลีจังนี่มา อืมแซ่บแท้ๆเลย ขี้มูกกันไหล กินไอติมก็แซ่บ แซ่บบ่นี่น้อยๆนี่แซ่บบ่
Daddy
<laughs>
Akan.
หากัน
Akan.
ครับ นู่นมีอีกเต็มเลยนู่นเห็นไหม เต็มไปหมดเลย เราอุตส่าห์ว่าเราจะช่วยไม่ช่วยทำซะเลย มันแตกออกมาเพราะว่า daddy ทำความสะอาดใช่ไหมล่ะรังมันก็หายไปหมด มันก็เลยต้องหาที่อยู่ใหม่ แต่แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ทำรังได้สไปเดอร์แมนน่ะ <laughs>
Again. Again, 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 again.
เข้าใจใช้มือน้องนะเนี่ยฮะ
No, that wasn't. <laughs> Na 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 na.
ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการของ HalfThai Irish มาโดยตลอดนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้กับช่อง HalfThai Irish ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ